หาของอะไรไม่รู้
แล้วหนูไม่ได้ใส่แว่น
เชอรี่สด หยิบไปเลยหยิบแบบทำ
สวัสดีค่ะ กำลังหาฟิลเตอร์ของเครื่องดูดฝุ่น มันหายไป ไม่รู้ว่าหายไปได้อย่างไรชิ้นเบ้อเร่อเลย
สวัสดีเช้าที่แสนสดใสวันนี้ครับ ที่ประเทศออสเตรเลีย น่าจะมาพูดเกี่ยวกับ การหาของหาอะไรที่แบบสินค้าที่เราซื้อมาจาก Kmart อ่ะ พอดีเราอะทำเครื่องดูดฝุ่นไม่ใช่ดิทำฟิลเตอร์ของเครื่องดูดฝุ่นหายใช่ปะแต่ว่าพอไปหาในเว็บพวก Kmart พวกอะไรต่างๆมันไม่มีเว้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการหาพวกอะไหล่ แบรนด์ที่มาจาก Kmart วันนี้อุณหภูมิมาประมาณ10เท่าไหร่วะ10กว่าองศาแหละผมก็จำไม่ได้แต่ว่า ฝนตกทั้งวันไงไม่รู้จะไปไหนก็อัดคลิปเล่นๆมาเข้าเรื่องอะไรแล้วกัน พอดีเราทำฟิลเตอร์เครื่องดูดฝุ่นหายใช่ปะแต่ว่าไปหาที่ไหนมันก็หาไม่เจอเว้ยแล้วทีเนี้ย เราก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีแบบ ประสบการณ์คล้ายๆกันแบบว่าฟิลเตอร์เครื่องดูดฝุ่นหายแล้วก็หาอะไรไม่เจอใน Kmart อย่างเงี้ยบางคนก็แบบอาจจะซื้อเครื่องใหม่เลย แต่เราก็มีวิธีหนึ่งมาแนะนำ เดี๋ยวไปดูกัน
การหาตัวฟิลเตอร์ของเครื่องดูดฝุ่น สมมติว่าถ้าเราทำหายแล้วหาไม่เจอนะคะ เราจะหาซื้อในเว็บ ก่อนที่เราจะหาซื้อในเว็บ เราต้องรู้ก่อนว่าเครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ยเป็นโมเดลอะไร วิธีการดูดูง่ายมากค่ะทุกคน ให้เรามาดูตรงด้านข้างของเครื่อง ตรงนี้มันจะมีบอกว่ามันเป็นรุ่นอะไรโมเดลอะไร ให้เราดูตรงโมเดล อย่างเครื่องนี้เป็น EV 6803 ใช่ไหม EV 6803 เราก็เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเพื่อจะหาดูคู่มือของ เครื่องดูดฝุ่นอันเนี้ยว่ามันใช้ฟิลเตอร์ รุ่นไหนหน้าตาเป็นแบบไหน ซึ่งในคู่มือจะมีบอก
แต่ว่ามันจะมีวิธีการหนึ่งที่แบบหาชื่อรุ่น ก่อนนะ วิธีการที่ง่ายกว่านั้นก็คือเราจะใช้ โทรศัพท์ของเราแหละให้เป็นประโยชน์ก็คือการถ่ายรูปของเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเข้าไปเลย การถ่ายรูปเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเราก็ ถ่ายปกติถ่ายให้เห็นแบบโลโก้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นเราจะถ่ายให้เห็นตัวนี้ เป็นชื่อแบรนด์ใช่ไหมแล้วก็มาถ่ายอีกมุมนึง เป็นมุมกว้าง เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาไปทำอะไรต่อ ผมว่าทุกคนน่าจะมีแอปนี้นะแอปมันชื่อว่า Gemini ในโทรศัพท์ไม่รู้จะเห็นหรือว่า Gemini กดเข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วก็ถามได้เลยว่า เป็นเครื่องดูดฝุ่นประเภทไหนหาซื้ออะไรได้จากที่ไหน พอเรา search เข้าไปแล้วใช่ไหม ทางแอป Gemini ก็จะมาบอกว่าในแอป Kmart เนี่ย เนื่องจากแบรนด์ Anko เนี่ยเป็นแบรนด์ของ Kmart แต่ว่า เขาไม่ได้ จำหน่ายพวก spare part เนี่ยมันก็เลยไม่มีถ้าเราไปหาซื้อในเว็บ Kmart แต่ว่ามันจะมี เว็บไซต์ของตัวแทนจำหน่ายของ Kmart อีกที่นึง ก็คือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า HE Group เนี่ยเขาก็จะบอกมาหมดเลยว่าจะไปหาซื้อได้ที่ไหน แล้วเราก็ไป search ตาม ประมาณนั้น
เราก็จะเห็นฟิลเตอร์หลายรูปแบบมากมาย อย่างของเครื่องนี้จะเป็น 25.9 ใช่ไหมหรือ 29.5 29.5 มันก็จะขึ้นประมาณ 3-4 ตัว ทีเนี้ยเราก็เลยจำเป็นที่ต้องไปดู manual แล้วเราก็ไปหา manual ซึ่งอยู่ใน Kmart เหมือนกัน manual ของ โมเดลตัวนี้นะ EV 6803 S259 แล้วก็เลื่อนไปในส่วนของฟิลเตอร์ ซึ่งตัวฟิลเตอร์ของมันที่เราจะซื้อจะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็รุ่นนี้ แล้วเราต้องดูให้ดีเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ต้องซื้อแค่อย่างเดียว มันอาจจะต้องซื้อตัวนี้ที่เป็นโฟม แล้วก็ฟิลเตอร์แผ่นแบบนี้เพิ่มด้วยเนาะ เราก็จะได้อะไหล่มาแล้ว เพียงเท่านี้ ง่ายมาก ทุกคนทำได้แน่นอน
หลังจากที่เราได้ชื่อแล้วก็ชื่อรุ่น หรือว่าแหล่งที่ซื้อแล้วใช่ไหม เราก็ไปดูคู่มืออีกทีหนึ่งว่าเป็นการ recheck นะว่าอะไรที่เราจะซื้อตรงหรือเปล่า คือคู่มือนะมันก็จะอยู่ใน Kmart นั่นแหละ ให้เราไปหาดูใช่ไหม
ใช่
เราได้มาจากแอป Kmart ใช่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซื้อกัน โอเค คือ HE Group HE Group แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยว่า ตามชื่อเว็บไซต์เลย hegroup.com.au อย่างเงี้ย แล้วก็ มาหาใน keyword เลย เราก็พิมพ์ตามที่แอป Gemini บอกเลย เป็นคู่ นี่มันก็จะขึ้นมาว่า อะไรต่างๆของไอตัวสินค้านั้นเลย เวลาเราจะสั่งแล้วก็กด แล้วก็ วิธีการจ่าย แค่นั้น ว่าทุกคนน่าจะประสบปัญหาเดียวกันที่แบบ ซื้อสินค้ามาจาก Kmart แล้วก็แบบ อะไรหายอย่างนั้นไม่รู้จะไปซื้ออะไรที่ไหน วิธีนี้เป็นวิธีง่ายที่สุดในการหาสินค้า เราคิดว่านะ
แต่ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถแนะนำได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลย